ตอนนี้นะคะ พิซซ่ามาแล้วจ้าแตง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 นี่นะจ้า ร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งกล่องนะคะ สำหรับอันนี้คือ นี่นะคะนี่ กินกันไหมจ้าทุกท่าน วันนี้กินเที่ยวกับนายกต้อมเรามาจังหวัดสุโขทัยมาร้านพิซซ่าเตาฟืนกันเลยจ้า สำหรับพิกัดนะจ๊ะ พิซซ่าเตาฟืนอยู่หลังธนาคารกสิกรไทยตรงข้ามวัดคูหาสุวรรณนะจ๊ะ ขี่เลาะริมแม่น้ำเลยนะจ๊ะจะพบเลย วันนี้ กินเที่ยวกับนายกต้อมบุกเข้าไปถึงเตาฟืนพิซซ่าในเตาเลยนะจ๊ะนี่ดูวิธีการทำกันเลย
ต้องขอซูมมาใกล้นะ
สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆเลยนะจ๊ะทุกท่าน
มาแล้วนะคะทุกท่าน อันนี้นี่นะคะมาแล้ว นี่น้องให้มีดเอามาแทงด้วยนะคะ นี่ น้องจอมค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เส้นดำซีฟู้ดนะคะ ส่วนอันนี้
อะไรคะ
อะไรนะสเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ
นี่นะคะ
น่าทานมากเลย
จานบะละหึ่มมากนะคะทุกท่าน อ้าวบรรเลงกันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้เจ๊ติ๋มตลาดแตกและพิริยานายกนะคะพาทุกท่านมาที่ไหนคะ
สเต็ก พิซซ่าเตาฟืนสุโขทัย
โอเคค่ะ
ตริงตริงติ้งติ้งตริงติงติง
ลุย เจ๊ติ๋มนะคะไม่พูดล่ำทำเพลงเลยนะคะทุกท่าน
เอาซอสหน่อย
เอานี่นะคะเอาซอสอะไรอ่ะ นี่สำหรับพิริยานายกนะคะ อันนี้คืออะไรคะ
เส้นดำซีฟู้ด
นี่นะคะ
ยาวยาว
เส้นยาวมากเลยค่ะทุกท่าน
ยาวมาก
สำหรับเส้นดำซีฟู้ดนะคะ ไอเส้นสีดำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่นะคะแล้วก็จะมีเป็นกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่นะคะนี่ พี่จำกำลังแหวะนะคะ แล้วก็จะมีพี่จำคะ ยกหอยให้ดูหน่อยค่ะ พี่จำคะ ยกหอยให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้เขาเรียก หอยแมงภู่นะคะไซส์บิ๊กๆเลยนะคะนี่ ใหญ่มากระหว่างที่น้องจำกำลังโชว์นะคะโน่น เชื่อถึงแทะกระดูกใจเลยนะคะ
บ้านเราเอง
ค่ะ เพจเราไม่มีแอปกินสวยกินอะไรนะคะ เน้นกินแหลกอย่างเดียวนะคะทุกท่าน
ต้องกินมันจะเจ็บ
ใครอยากกินก็ตามมานะคะ พิซซ่า สุโขทัยนะคะ